สวัสดีค่ะนักเรียน วิทยาศาสตร์ในบทนี้ เราเรียนเรื่องการเกิดเมฆ หมอก ฝนว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ก็จะมี YouTube ให้นักเรียนได้ดูส่วนหนึ่งมีใบงานให้ทำแต่วันนี้คุณครูจะทดลองให้นักเรียนเห็นว่าการเกิดหมอกนะคะ การเกิดหมอก แล้วก็ เกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ จนตกลงมาเป็นฝนจากธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีขวดน้ำอัดลม นี่ไง ขวดน้ำอัดลมให้นักเรียนแบ่งเป็น3ส่วน แล้วก็ตัดจะใช้คัตเตอร์หรือใช้ กรรไกรก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนจะทำการทดลองเองที่บ้าน ให้ผู้ปกครองช่วย ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย และอยู่ในความควบคุมดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ต้องระวังพอตัดเรียบร้อยเสร็จแล้ว ส่วนนี้คุณครูจะเอาวางไว้ก่อน ทีนี้มาส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยทางด้านผิวพื้นข้างล่างเราจะเปรียบเสมือนกับพื้นดินของเรา พื้นดินของเราเนี่ยคุณครูจะใส่ น้ำอุ่นลงไป อุปกรณ์ของเรานอกจากจะมีขวดแล้ว เราก็จะมีน้ำอุ่น ต้มให้กันเห็นเห็นเลยนะคะ ต้มให้เห็นเห็นเลยนี่คือน้ำร้อน น้ำร้อนที่ต้มจากตะเกียงแอลกอฮอล์ อุปกรณ์อีกอันนึงก็คือธูปนะคะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้จะเป็นกระป๋องทราย เอาไว้ทำไม ให้ความรู้นักเรียน ทุกๆเรื่องเรื่องของวิทยาศาสตร์คือ เวลาที่เราจุดไฟจุดไม้ขีดไฟ หรือเวลาเราจะดับธูปก็ตาม เราจะต้องเอามา ทิ่มลงไปในกระป๋องทรายนะคะ ทิ่มลงไปในกระป๋องทรายไม่ใช่สลัดสลัดสลัดเศษไฟมันจะกระเด็นไปถูกบริเวณอื่นและอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้หรืออันตรายได้นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนเห็นการต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ เราก็จะ ทำให้ตรงพื้นขวดของเราเนี่ยมันอุ่นเปรียบเสมือนกับพื้นดิน พื้นดินซึ่งเวลากลางคืนเนี่ย มันก็จะ คายความร้อนนะคายความร้อน พอตอนเช้ามามันก็จะเริ่มรับความร้อนอีกครูก็เลยจะทำให้มันเหมือนอุ่นๆ โดยการเอาน้ำอุ่นใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้น้ำเนี่ยมันร้อนครูจะทำให้เป็นน้ำอุ่นได้อย่างไร ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอน้ำเย็นขวดหนึ่ง นะคะ ขอน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำเย็นมาช่วย ทีนี้น้ำอุ่นเนี่ยครูก็จะน้ำที่มันร้อนเนี่ยครูแสดงให้นักเรียนเห็นก็คือต้มให้นักเรียนเห็นเลยว่ามันร้อนจริงๆนะ ทีนี้ครูก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ ตักออกมา ตักออกมาแล้วครูไม่ใช้น้ำร้อนทั้งหมด เพราะอะไรรู้ไหมคะขวดนี้มันเป็นขวดพลาสติก มันอาจจะ ละลายหรือยุบได้ผสมให้มันเป็นน้ำอุ่นเนาะ ผสมให้เป็นน้ำอุ่นเนาะแล้วเราก็เอาน้ำอุ่น จากแก้วบีกเกอร์เล็กของเรานะคะ อันนี้เก็บไปก่อนนะคะกระป๋องทรายครูขอถอยเก็บไปก่อนเพราะว่าเราอธิบายเฉยๆว่าเอาไว้ใช้ดับไฟนั่นเอง เอาน้ำอุ่นนะคะเทใส่ที่ก้นภาชนะพอใส่ที่ก้นภาชนะแล้วนี่คือน้ำอุ่นนะคะ หลังจากนั้น อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือนี่เลยนี่เลยคืออะไรรู้ไหมคะ คืออะไรรู้ไหมคะน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งค่ะเห็นแล้วอยากกินน้ำ อยากกินน้ำแข็งปั่นเลยเนาะอยากกินเกล็ดหิมะเลยเนาะ เอาน้ำแข็งนะคะเอามาใส่ ลงไปในนี้ค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปปิดฝาด้วยนะคะใส่ลงไปให้เต็ม กำลังใส่กำลังใส่ พอใส่เสร็จแล้ว เราก็จะเอา ไปไหน ขออนุญาตเลื่อน น้ำร้อนออกไปเก็บไว้ข้างๆก่อน เอาน้ำ แข็งใส่ลงไปในภาชนะนี้อย่างเร็ว ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ด้านข้างของขวด คอยสังเกตประมาณ3นาทีประมาณ3นาทีนักเรียนก็สังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ข้างล่างเนี่ยร้อนนะคะนักเรียนข้างล่างเนี่ยร้อนนะร้อน ร้อนอุ่นๆน้ำอุ่นๆอุ่นนะคะ เป็นอุณหภูมิที่อุ่น ส่วนข้างบนเนี่ยเย็นเย็นทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นอะไรตรงนี้ นักเรียนจะเห็นอะไรตรงนี้นะคะเห็นอะไรตรงนี้คอยสังเกตนะคะเห็นอะไร ผ่านไปแล้วครึ่งนาที ผ่านไปแล้วครึ่งนาทีสังเกตต่อไปนะคะจับเวลาน้ำแข็งข้างบนนี้เรียนใส่เยอะได้ เห็นอะไรครูยังไม่บอกว่าเพราะอะไรทำไมให้นักเรียนสังเกตตอนนี้เป็นกระบวนการขั้นสังเกต เห็นหรือยังเอ่ยเริ่มเห็นหรือยังเอ่ย เห็นหรือยังคะ เห็นเริ่มมี เหมือนมีฝ้าขวดเป็นฝ้าข้างในแล้วเนาะ น้ำอุ่นเนี่ยมันเกิดการระเหยขึ้นมาข้างบนนะคะ น้ำอุ่นเกิดการระเหยขึ้นมาข้างบน แล้ว เกิดไอน้ำ เกิดไอน้ำเกิดไอน้ำแล้วดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆเยอะเลยเยอะเลย เริ่มมีไอน้ำเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มไอน้ำก็เริ่มที่จะเกิดการ รวมตัวกัน รวมตัวกันหลังจากที่มันหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆมันเกิดการรวมตัวกันเห็นไหมคะขวดนักเรียนจากตอนแรกใสๆทำไมมันขุ่นมัวเพราะว่ามันมีไอน้ำเกิดขึ้น เนื่องจากน้ำข้างล่างนี่มันเป็นน้ำอุ่นอะน้ำอุ่นละเหยขึ้นมาข้างบน มากระทบความเย็น ซึ่ง ข้างบนครูใส่น้ำแข็งไว้อากาศข้างบนเนี่ยเย็น กระทบความเย็นนะคะ ไอน้ำที่ระเหยขึ้นมาเลยไปเกาะอยู่ข้างขวดเต็มไปหมดเลยพอมันรวมกันหนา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 แน่นขึ้นหนาแค่หนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นมันก็จะกลายเป็นหยด กลายเป็นหยดน้ำ อันนี้เปรียบเสมือนลักษณะของ เมฆ เปรียบเสมือนของลักษณะการเกิดเมฆ น้ำข้างล่างเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับ การ ละเหยของน้ำจากบริเวณผิวโลกของเราผิวโลกของเราก็คือการระเหยจากบริเวณห้วยหนองคลองบึงบริเวณแม่น้ำ บริเวณ โอ่งน้ำหรือน้ำใช้ที่บ้านก็ตาม นะคะก็จะระเหยขึ้นมา น้ำตามธรรมชาติแหล่งน้ำในธรรมชาติทุกที่ในโลกใบนี้ก็จะระเหยขึ้นไปข้างบนสูงสูงมากๆสูงมากๆอากาศข้างบนที่สูงมากๆเนี่ยมันมีความเย็น เพราะฉะนั้นไอน้ำที่ลอยขึ้นไปสูงมากๆกระจัดกระจายอยู่ถ้าไปกระทบความเย็นข้างบน ไปไกลสูงๆบนท้องฟ้า มันก็จะรวมตัวกันหนาขึ้นหนาขึ้น กลายเป็นก้อนเมฆไงคะนี่คือลักษณะ ของการเกิดก้อนเมฆ นักเรียนอาจจะถามจะสงสัยว่าเอาข้างบนนะอากาศมันจะเย็นได้อย่างไรเพราะว่ามีพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ตลอดเวลามันจะเย็นเหรอครูมันไม่ร้อนเหรอ อากาศแต่ละบริเวณจะมีความร้อนและเย็นแตกต่างกันค่ะ อากาศข้างบนท้องฟ้าข้างบนสูงๆเหนือภูเขา ยิ่งเหนือภูเขาที่ไม่มีต้นไม้อยู่เลยหรือบริเวณที่ต้นที่ภูเขามันหัวโล้นอ่ะ มันจะมีอากาศร้อนแต่ถ้าอากาศบริเวณเหนือภูเขาที่มีต้นไม้ หนาแน่น ต้นไม้มันก็จะมีกระบวนการ คายน้ำซึ่งนักเรียนเคยเรียนรู้มาละด้านวิทยาศาสตร์กระบวนการคายน้ำของต้นไม้ดังนั้นบริเวณที่มีเทือกเขาที่มีต้นไม้หนาแน่นมากๆอากาศบริเวณเหนือต้นไม้บริเวณนั้นก็จะ เย็น ดังนั้นไอน้ำที่ระเหยจากพื้นผิวโลกของเราจากแหล่งต่างๆเมื่อระเหยขึ้นไปบริเวณที่เป็นภูเขาหัวโล้นมีต้นไม้อยู่เลยมันจะร้อนมันก็จะล่องลอยกระจัดกระจายไปของมันเรื่อยๆไม่เกาะตัวกัน ไม่เกาะตัวกันมันจะกระจัดกระจายแตกกระเจิงไปจนกระทั่งไปถึงบริเวณที่เย็น ก็คือเหนือบริเวณที่มีป่าไม้ร่มรื่นขนาดใหญ่หนาแน่นบนภูเขาเทือกเขาป่าดงดิบที่มีต้นไม้มากมายมันก็จะเกิดการรวมตัวกัน นะคะนี่คือในเรื่องของการ เกิดการควบแน่น ไอน้ำมันจะมารวมตัวกันเรียกว่าเกิดการควบแน่น กลายเป็นเหมือนหยดน้ำ แต่มันยังไม่หยดลงมามันรวมกันมันรวมกันมารวมกัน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 ตรงไหนที่เย็นอ่ะมันก็จะไปรวมกันกลายเป็นก้อนหนามากๆที่เรามองขึ้นไปแล้วเรียกว่าเมฆนะคะแต่ถ้ามันรวมกันก้อนใหญ่มากๆแล้ว มันรับน้ำหนักไว้ไม่ไหวละลอยต่อไม่ไหวละมันก็จะตกลงมากลายเป็นฝนนี่เองคือกระบวนการเกิดเมฆและกลายเป็นฝน แต่ถ้าบรรยากาศในธรรมชาติมีกระแสลมพัดรุนแรงพัดก้อนเมฆเหล่านั้นอย่างรุนแรงก้อนเมฆตกลงมา อย่างแรง แรงกว่าธรรมชาติปกติถ้ามีก้อนเมฆที่ขนาดใหญ่ตกลงมาด้วยความเร็วสูงมากเกิดการเสียดสีกับอากาศแตกกระจายกลายเป็น เม็ดเล็กๆเล็กๆมันก็จะละลายลงมาแล้วก็เป็นฝนแต่ถ้ามีลมพัดแรงตกแล้วมันพัดให้มันตกลงมาแรง ก้อนเมฆนั้นใหญ่มากด้วยมันจะละลายไม่ทัน ก็จะตกลงมาเป็นเม็ดหรือเป็นก้อนอยู่ที่นักเรียนเรียกว่าลูกเห็บนะคะ ชาวบ้านบางคนก็คิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะพากันเอาลูกเห็บเนี่ยใส่ขวดแล้วก็เอาไป กราบไหว้บูชานะคะแต่จริงๆแล้วกระบวนการทางธรรมชาติของวิทยาศาสตร์เราเนี่ยมันก็คือกระบวนการของการระเหยของน้ำในธรรมชาติจากแหล่งต่างๆที่อยู่ตามห้วยหนองคลองบึงหรือแหล่งน้ำธรรมชาติจากโอ่งน้ำที่บ้านหรือสระน้ำสระว่ายน้ำต่างๆนี่แหละมันระเหยขึ้นไปไปกระทบความเย็นข้างบน แล้วก็ทำให้เกิดการรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆพอก้อนเมฆมีขนาดใหญ่ขึ้นมันก็จะตกลงมากลายเป็นฝนนั่นเองนะคะนี่คือกระบวนการการ เกิดเมฆและตกลงมาเป็นฝนอ่ะทีนี้ต่อไป หมอกคำว่าหมอกหมอกคืออะไร หมอกคือสิ่งที่เกิดขึ้น บริเวณต่ำๆนะคะหมอกที่เราเคยขึ้นไปที่เราเคยเห็นอาจจะในวีดิทัศน์หรือไปเห็นของจริงอย่างเช่นจังหวัดของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่โชคดีที่มีหมอกให้ดูสวยงามมากบนภูเขาหมอกมักเกิดขึ้นในบริเวณที่มีอากาศเย็น บริเวณที่มีอากาศเย็นดังนั้นก็คืออย่างเช่นบริเวณบนเขาค้อ หรือบริเวณบนภูทับเบิกบริเวณบนเทือกเขาที่มีหมอกเวลาที่เกิดอากาศเย็นทำไมมันเนี่ยเกิดขึ้นนักเรียนดูนะคะว่าเกิดหมอกขึ้นแล้วหมอกเนี่ยมีความหนาแน่นมีความขุ่นมัวเพราะอะไรครูจะใช้ธูปนะคะจะใช้ธูปแล้วครูก็จะจุดไฟจากตะเกียงแอลกอฮอล์ตะเกียงแอลกอฮอล์ครูก็จะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างโดยที่ครูไม่ต้องจุดไฟแช็กเนาะนักเรียนดูนะคะครูจะจุดธูปนะคะ จุดธูปก่อน ธูปให้เกิดควันธูปนะคะแล้วนักเรียนสังเกตอีกนะคะ โอเค ดับแล้วเนาะครูก็จะเอาควันธูปเนี่ยใส่ลงไปในนี้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ 2-3 นาที 2-3 นาทีไม่ให้ดับไม่ให้จุ่มน้ำนะคะไม่จุ่มน้ำเสร็จแล้วครูก็รีบปิดเลยปิดเลยเอาแล้วนะคะทีนี้นักเรียนจะสังเกตดูใกล้ๆดูใกล้ๆใกล้ๆเลย เอากล้องใกล้ๆเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นควันธูปไหมคะลอยวนอยู่ในนั้นลอยวนอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็เมื่อกี้มันเริ่มใสแล้วนะจริงๆขวดอะเพราะว่า มันเกิด กระบวนการที่เรียกว่า ระเหยขึ้นไปกระทบความเย็นเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำหยดน้ำก็ไหลลงมาด้านข้างแก้วเกือบจะหมดละอ้าวตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอีก ตอนนี้ทำไมขุ่นมัวมืดตึ๊บเลยนี่แหละคือการเกิดหมอกหมายความว่าข้างล่างยังมีน้ำอยู่ น้ำตามพื้นโลกห้วยหนองคลองบึงระเหยขึ้นไปแล้วไปเจออากาศเย็นอากาศเย็นก็คือในฤดูหนาวอ่ะฤดูหนาวนี่อากาศมันเย็นยังไม่ทันระเหยขึ้นไปถึงข้างบนท้องฟ้าที่ไกลๆสูงๆถึงยอดเขายังไม่ถึง แค่ต่ำๆใกล้ๆพื้นดิน แล้วก็เห็นเป็นไอหนาแน่นมากๆเลยไอหนาแน่นเหล่านี้ทำไมเราเห็นเป็นไอหนาแน่นล่ะก็เพราะว่า ไอน้ำเหล่านี้ที่ระเหยขึ้นมากระทบความเย็นแล้วยังลอยอยู่ต่ำๆแต่ทำไมมันขุ่นขมุกขมัวหนาทึบไปหมดก็เพราะว่าเหนือพื้นดินบริเวณใกล้ๆเปลือกโลกของเราเนี่ยจะมีพวกฝุ่นละอองฝุ่นควัน อะไรต่างๆจากควันรถหรือฝุ่นละอองจากธรรมชาติจากที่อื่นๆอะไรต่างๆมันกระจัดกระจายอยู่เหนือพื้นโลกแล้วไอน้ำเหล่านี้ที่ระเหยขึ้นมาก็ไปรวมตัวกับพวกฝุ่นละอองพวกควันต่างๆก็เลยทำให้เรามองเห็นไอน้ำมันหนามันเหมือนกับพวกฝุ่นละอองหรือพวกควันเหล่านี้เป็นแกนกลางให้ไอน้ำเกาะตัวรวมกัน เพราะว่าไอน้ำมันกระทบความเย็นอยู่บริเวณต่ำๆใกล้ๆพื้นโลกนี่เราเรียกว่าการเกิดหมอกนะคะ เพราะฉะนั้นหมอกเกิดบริเวณใกล้ๆพื้นโลกแต่ถ้าเป็นเมฆจะเกิดในบริเวณที่สูงขึ้นไปเพราะว่าเมฆนั้นมันต้องการไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปข้างบนแล้วก็สูงๆแล้วก็ข้างบนที่มีต้นไม้หนาแน่นหนาทึบอยู่บนยอดเขาบนนู้นไกลๆนู้นบริเวณไหนที่เย็นมันจึงจะเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำแล้วก็รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆก้อนเมฆถูก กระแสลมพัดพา ทำให้รับน้ำหนักไว้ไม่ไหวตกลงมาแล้วก็เสียดสีกับอากาศก้อนเมฆก็แตกกระจายกลายเป็นเม็ดฝนเว้นแต่ว่ามีพายุลมแรงก้อนเมฆก้อนใหญ่มากแล้วก็ตกลงมากระทันหันละลายไม่ทันหมดกลายเป็นเม็ดเหมือนเม็ดน้ำแข็งตกลงมาที่พื้นดินเรียกว่าลูกเห็บ นะคะลูกเห็บอันนั้นเรียกว่าลูกเห็บ ทีนี้อันนี้นักเรียนจากการทดลองนี้นักเรียนได้อะไรบ้างเอ่ยนะคะ ธูปที่ครูถือไว้ตรงนี้คุณครูก็ยังไม่ได้ดับเลยเพราะว่าจะแสดงการ วิธีการดับธูปหรือดับเทียนที่ถูกต้องให้นักเรียนดู นักเรียนเห็น กระถางเห็นนี่นะคะ คุณครูก็ ทำอย่างนี้นะคะนี่คือวิธีการดับไฟที่ถูกวิธี เราก็ปักมันลงไปในสายเพื่อให้ดับ อย่าเอาไปทิ้งหรือดับที่อื่น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าหมอก จากการทดลองที่คุณครูทำให้ดูนี้เรียกว่าเกิดหมอกนะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือสงสัยหรืออยากจะทดลองเล่นเองที่บ้านนักเรียนก็ทำได้นะคะทำได้ก็จะมี ขวดเป๊ปซี่แล้วก็จะมี ตัดออกเป็น พอครูยกขึ้นโอ้ยอะไรระเหยขึ้นเต็มเลยอ่ะ หมอกนั่นเองหมอกนั่นเองนะคะนักเรียนเคยไหมถ้าใครเคยเดินทางตอนเช้าๆเจอหมอกเนี่ยขับรถปะทะหมอกจะเห็นไอ้น้ำเต็มไปหมดอย่างนี้แหละ แล้วเมื่อกี้ทำไมมันหมอกมัน มัวขุ่นครูเปรียบเทียบเหมือนกับมีฝุ่นละอองหรือมีพวกควันรถท่อไอเสียต่างๆอยู่บนถนนมันรวมตัวกับไอน้ำที่เกิดการควบแน่นอยู่ในที่ต่ำๆ ไอน้ำมันเย็นที่ต่ำๆมันไม่ทันได้ลอยสูงขึ้นมันก็เลยรวมตัวกับพวกฝุ่นละอองก็เลยทำให้ดูหนาทึบดูหนาตานั่นเอง ครูจึงเอาควันธูปเนี่ยลงไปเปรียบเทียบกับว่ามันเหมือนมีฝุ่นหรือมีสารเจือปนอยู่ในอากาศนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าในบางที่หรือบางบริเวณหมอกมันก็อาจจะ มีสารอะไรบางอย่าง ทั้งที่ อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อ ระบบหายใจของเราได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นตัวเป็นแกนกลางที่มันผสมอยู่ใน ไอน้ำในอากาศ ซึ่งไม่สามารถจะระเหยไปไหนมันรวมกันอยู่ในนั้นแต่เราก็ชื่นชมความสวยงามของมันนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นการทดลองในเรื่องของการเกิดหมอก สรุปอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นเมฆนะคะถ้าเป็นเมฆมันจะเกิดขึ้น บริเวณสูง ที่อยู่เหนือยอดเขาที่อยู่เหนือ ป่าเขาลำเนาไพรหนาๆตรงนี้ครูเสริมความรู้ให้นักเรียนว่าทำไมเราจึงคุณครูจึงมักจะสอนนักเรียนว่า ช่วยกันปลูกป่า ช่วยกันปลูกป่าคนไทยทุกคนเราอนุรักษ์ในเรื่องของการช่วยกันรักษาป่าไม้ทำไมล่ะ ป่าไม้คือชีวิต นะคะป่าไม้คือชีวิตเพราะป่าไม้ทำให้เกิดแหล่งน้ำแหล่งน้ำก็คือชีวิตคือชีวิต เป็นแหล่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตทั้งพืชทั้งคนและทั้งสัตว์นั่นเอง เพราะว่าถ้า บนภูเขามีต้นไม้หนาแน่น นะคะที่สูงๆเรามีต้นไม้หนาแน่นบริเวณเหนือป่าไม้หรือบนภูเขาที่มีต้นไม้หนาแน่นอากาศจะเย็นถ้าอากาศเย็นไอน้ำที่มันลอยตัวสูงขึ้นไปข้างบนแล้วมันไปกระทบความเย็นบริเวณใดก็ตามมันจะเกิดการควบแน่นกระบวนการนี้เรียกว่าเกิดการควบแน่นกลายเป็น ไอน้ำที่มันเล็กๆมันก็จะไปรวมตัวกัน เกาะกันเป็นใหญ่ขึ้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 นนี่แหละเรียกว่า เกิดกระบวนการควบแน่นกลายเป็นอาหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่แต่ลอยอยู่กลางอากาศมันยังลอยอยู่ได้เหมือนอากาศอุ้มมันอยู่ได้แต่เมื่อมันรวมตัวกันมากๆมากๆมากๆที่เรามองเห็นมองขึ้นไปแล้วเหมือนมันหนาเป็นก้อนหนาๆหลายๆก้อนที่เราเรียกว่าเมฆนั่นแหละนะคะเราเรียกว่าการเกิดเมฆอยู่ข้างบนนั้นมันเกิดแบบนี้แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันปลูกป่าหรือเราทำลายป่าไม้อากาศข้างบนโน้นก็จะร้อนอย่างเช่นชาวเขาชอบทำไร่เลื่อนลอยหมายความว่าถางป่าบนเขาไปเรื่อยๆเลื่อนที่ปลูกที่ใหม่ไปเรื่อยๆทำลายป่าไม้ไปเรื่อยๆแต่ไม่ปลูกทดแทนบริเวณสูงนั้นก็จะร้อนเนื่องจากไม่มีต้นไม้อยู่เลยเมื่อมันร้อน ไอน้ำที่ระเหยจากพื้นโลกเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็จะไม่ไปกระทบความเย็นมันก็ไม่ควบแน่นมันก็ไม่เกาะตัวกันเมื่อไม่เกาะตัวสักทีมันก็ไม่มีเมฆฝนเมื่อไม่มีเมฆฝนก็ไม่มีฝนตกเมื่อไม่มีฝนตกก็เรียกว่าฝนแล้งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นต้นไม้มันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถปลูกทดแทนได้เราจึงต้องนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ต้องปลูกทดแทนใหม่เราจึงมีการอนุรักษ์ในเรื่องของการปลูกป่านั่นเองนะคะนี่ก็คือเรื่องของการเกิดเมฆทีนี้การเกิดหมอกต่างจากการเกิดเมฆคือหมอกเกิดในที่ต่ำๆมักจะเกิดในช่วง อากาศเย็นหรือฤดูหนาวเนื่องมาจากว่าอากาศเย็นฤดูหนาวก็ผิวโลกเราที่เราอยู่นี่ตอนนี้ฤดูนี้เริ่มแล้วนะคะเราเริ่มสัมผัสอากาศเย็นแล้ว น้ำที่มันระเหยจากผิวโลกของเราเปลือกโลกของเราหรือแหล่งต่างๆในธรรมชาติเนี่ยพอระเหยขึ้นไปปุ๊บเจออากาศเย็นบริเวณต่ำๆใกล้ๆเปลือกโลกเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเกิดการควบแน่นแล้วมันไม่ระเหยต่อมันไม่ระเหยไปที่สูงแล้วมันพากันอยู่แถวๆนี้เพราะว่ามันเย็นอากาศมันเย็น แต่ปรากฏว่าใกล้ๆผิวโลกเราอ่ะก็จะมีพวกฝุ่นละอองพวกควันจากรถท่อไอเสียควันจากการเผาไหม้ต่างๆอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้น้ำก็เลยรวมตัวกับพวกเหล่านี้ ไอ้สิ่งที่เป็นฝุ่นละอองหรือควันไฟเหล่านี้เปรียบเสมือนแกนกลางที่อยู่กลางหมอกที่อยู่ในใจกลางมันทำให้พวกไอ้น้ำไปรวมตัวแล้วก็เกาะกันหนาแน่นก็เลยดูว่าหนาทึบนะคะ ดังนั้นข้อแตกต่างระหว่างการเกิดเมฆกับหมอกคือเมฆจะเกิดในที่สูงแต่เกิดจากการละเหยของน้ำจากแหล่งธรรมชาติที่อยู่บนเปลือกโลก แล้วก็ระเหยขึ้นไปในอากาศ ส่วนหมอกจะเกิดในบริเวณต่ำก็เกิดจากการระเหยของน้ำจากแหล่งต่างๆบนผิวโลกเหมือนกันแต่ว่ามันจะเกิดการควบแน่นอยู่บริเวณต่ำๆใกล้ๆผิวโลกเราเรียกว่ามันเกิดหมอกนะคะเกิดหมอกแล้วหนาแน่นตาดูมันหนาทึบเพราะว่ามันมีส่วนประกอบที่อยู่ในนั้นก็คือพวกฝุ่นละออง พวกอาจจะ ควันต่างๆท่อไอเสียควันบุหรี่ควันจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆนั่นเองนะคะนี่ก็คือการทดลองในเรื่องของการเกิดเมฆ กับการเกิดหมอก แล้วก็การเกิดฝน คือหมอกเกิดที่ต่ำๆ ฝนเกิดเมฆเกิดที่สูงๆเมื่อเกิดเมฆก้อนใหญ่ๆรวมตัวกันแล้วก็จะทำให้เกิดฝนตามมานั่นเอง ถ้าเมฆมันก้อนใหญ่มากๆเวลาตกลงมาแล้วมันเสียดสีกับอากาศแล้วก็ละลายไม่ทัน มันก็ตกลงมาเป็นก้อนน้ำแข็งเล็กๆแต่ก็มีบางประเทศ หรือในบางครั้งประเทศไทยนี่แหละมีบางจังหวัดที่พบว่ามีก้อนน้ำแข็งตกลงมาถูกหลังคาจนว่ากระเบื้องทะลุ ในช่วงนั้นคือได้รับลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั่นไปเรียนอีกทีนึงนะคะแต่ว่าเกิดพายุฝนลมแรงอ่ะมันจะพัดเอาเมฆนั้นอ่ะตกลงมาอย่างรวดเร็วพอตกรวดเร็วปั๊บมันก็เลยละลายไม่ทัน เสียดสีกับอากาศละลายไม่ทันตกลงมาอย่างก้อนใหญ่ถ้าตกลงไปถูกหลังคาเป็นกระเบื้องก็เลยทำให้กระเบื้องแตกนั่นเองมันก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์หรือ จะเกิดอาเพศภัยอะไรนะคะไม่ใช่ ตกลงว่าการทดลองนี้ใครมีอะไรสงสัยนักเรียนถามลงมาในกลุ่มไลน์ได้นะคะถามครูในกลุ่มไลน์ได้จะมีแบบฝึกหัดในเรื่องการเกิดเมฆเกิดอย่างไร การเกิดหมอกเกิดอย่างไรและมีคำถามว่าเมฆกับหมอกแตกต่างกันอย่างไร ครูคิดว่าจากการทดลองนี้จะทำให้นักเรียนได้รับความรู้และเข้าใจดียิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีการทดลอง อีกหนึ่งการทดลอง คอยติดตาม ในเรื่องของการเกิด น้ำค้าง นะคะและก็น้ำค้างแข็งหรือที่เรียกว่าแมคคานิงมันคืออะไรนะคะสำหรับการทดลองนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะนักเรียน แล้วนักเรียนค่อยถามครูถ้าสงสัยนะคะมีอะไรสงสัยถามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ